ครม.เคาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาตรการ e-receipt สองจุดศูนย์ อันนี้ขออนุญาตดึงอินโฟกราฟิกมาจากทาง The Standard Wealth นะครับทำได้ค่อนข้างชัดนะครับ ก็ทางรัฐบาลนะครับจะมีการ มาตรการในการลดหย่อนภาษีนะครับซึ่งจะเริ่มต้นให้ประชาชนเนี่ยได้มีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยในวันที่ สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะใช้การลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับไปใช้ลดหย่อนภาษีในปี หกเก้า นะนะครับหมายความว่าคุณซื้อปี หกแปด นะแต่ว่ามันจะไม่ได้สามารถใช้ในปีเมษาหกแปด นะมันจะใช้ไปในปีเมษาหกเก้า นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องมี e-tax invoice หรือว่า e-receipt เท่านั้น นะครับ โดยรอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นการสรุปข้อมูลออกมาเบื้องต้นตามนี้นะครับก็คือลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาทแต่ว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับก็คือ สามหมื่น บาทนะครับที่ซื้อกับผู้ประกอบการที่มีการจด แวต นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับก็จะเป็นในฝั่งของทาง โอท็อป นะครับหรือว่าซื้อสินค้าบริการนะครับวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับหรือสินค้าหรือบริการที่ใช้จ่ายแก่วิสาหกิจชุมชน นะครับก็จะแบ่งไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการ confirm นะนะครับว่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้บ้างก็คือสุราเบียร์ไวน์รถยนต์จักรยานยนต์น้ำมันก๊าซนะครับค่าบริการโทรศัพท์ค่าประกันค่าท่องเที่ยวนะครับสาธารณูปโภคอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะดูทรงแล้วมันจะมันก็จะไม่ได้แตกต่างกับครั้งอื่นมากนักแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีแบ่งเม็ดเงินเข้ามาที่ในสัดส่วนของ percentage โอ ท็อป เยอะหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูทรงนะครับเราลองเปรียบเทียบ นะครับจากมาตรการย้อนหลังในช่วงที่ผ่านมานะครับที่เคยเกิดขึ้นทั้งในส่วนของเดือนกุมภาปีสองสามนะครับณตอนนั้นในช่วงเวลานับตั้งแต่มกราถึง กลางกุมภาปีสองสามเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าแน่นอนภาพมันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะเป็นการ confirm view นะครับว่ามาตรการตรงนี้เนี่ยหรือว่า e-receipt เนี่ยถ้าถามว่าถามว่าจะถามว่าจะช่วย support ในเรื่องของ same store sales growth หุ้นตัวไหนสูงที่สุดในกลุ่มค้าปลีกที่พี่ทิพย์วิเคราะห์เกือบเกือบสิบตัวเนี่ยมันเป็น ซี อาร์ ซี นะครับมันเป็น ซี อาร์ ซี นะครับเพราะว่า same store sales growth เนี่ยนะครับก็พลิกจากติดลบขึ้นมาเป็นบวกได้เลยในช่วงมาตรการตรงนั้น นะครับเช่นในมาตรการตอนปีสองสามมกรา same store sales growth ติดลบอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ พอมาเป็นกุมภาที่ใช้จ่ายได้นะครับพลิกกลับมาเป็นบวก สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าบวกได้ค่อนข้างแรงนะครับ เอ้ยโทษทีโทษทีเอ่อเอ่อโทษที Home Pro กับ ซี อาร์ ซี เออเรื่องอ่าตัว Home Pro เนี่ยนะครับจากลบ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมปี สองสามมาเป็นบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในฝั่งของตัว ซี อาร์ ซี นะครับอันนี้บวกแรงหนุนต่อเนื่องเลยบวกมา สองเปอร์เซ็นต์ และถ้านับเฉพาะ Same Store Sales Growth ในฝั่งของตัว Hardline เนี่ยนะครับบวกขึ้นมาเกือบเกือบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มแฟชั่นบวกขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อมันเป็นบวกทั้งคู่นะนะครับทั้งในฝั่งของตัว Home Improvement นะครับแล้วก็ตัวฝั่งของตัว ซี อาร์ ซี นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ในประเด็นแรก